ทั้งหมดนี้ 80 ถุง go to ชัยนาทค่ะ ทั้งหมดนี้พี่เขาเอาไปฝากญาติๆที่ชัยนาทเหมือนเดิมค่ะ พี่เขาเป็น kiosk หมายเลขอะไรนะคะพี่
5จ้ะ
kiosk เบอร์ 5 ของพี่ไก่ แต่อันนี้ไม่ได้เอาไปขาย เอาไปฝากญาติๆที่ชัยนาทนับก่อนมีตะกร้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตะกร้าค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 3 ตะกร้าแรกมะพร้าวเผือกข้าวโพด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ขวด เมนูพิเศษทั้งหมด 19 ขวดค่ะ เอ้า 20 ขวด <laughs> เมนูพิเศษทั้งหมด 20 ขวดค่ะเพิ่มเติม ตะกร้าที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 ถุง ชาไทย 20 ถุงค่ะ ไปกันต่อ ถุงใบที่ 3 ใส่นมสดค่ะ 2 ตะกร้าเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถุง 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถุง นมสดทั้งหมด 20 ถุงจ้า ต่อด้วยชาเขียวเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถุง ชาเขียว 10 ตะกร้าต่อไปโกโก้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โกโก้ 10 กาแฟ แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ นับต่อเลย 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถุง โอเลี้ยงก็เอา มานับกัน ถุงสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเลี้ยงอีก 10 ถุง มารวมออเดอร์กัน ทั้งหมดนี้ 80 ถุง เมนูพิเศษอีก 20 ขวด go to ชัยนาทค่ะ ถุงที่ 1 2 3 ถุงสุดท้ายถุงที่ 4 ค่ะ ทั้งหมด 2,084 บาทเดี๋ยวคิดไปคิดมาลดลงลดลง จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ